เกิดเหตุกลางเขาครับพี่น้อง ปลาดุกอุย บ่แม่นเหตุตัวครับ เนี่ยมันขี่รถมา มันจังได๋ล่ะ ระยะทางขึ้นเขาลงเขามันไกลเนาะ ประมาณเกือบ 60 โลได้นะครับผม ตอนนี้เราอยู่เขาน้ำหนาวนะครับผม นี่นะครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ ผ้าเบรกเบิดครับ
ผ้าเบรกเฮามันก็บ่ดีอยู่แล้วแม่นบ่
เบิดครับผม มันเบิดครับ
อ๋อ แสดงว่าต้องเปลี่ยนอีกแล้วทีเดียว
ต้องเปลี่ยนผ้าเบรกครับ ต้องไปเปลี่ยนผ้าเบรกแล้ว
โอ้ย
มานี่มาเบิ่งข้างนี้ครับ อันนี้ นี่ครับผม มันจะแตกต่างกันเลย เป็นหยังผมคือว่าจั่งซี้ติ คือว่าอัน มันขิวแฮง
เออ อยู่ในรถมันขิวแฮง
มันขิวแฮงก็คือตกใจนั่นแหละว่า เอ้า รถเฮาเป็นอิหยัง ก็เลยคุยกันกับไอ้ฟุกว่าเฮาต้องจอดตลาด จอดข้างทางนั่นแหละ มันขิวจนว่ามันขิว มันขิวจนคิดว่าอิหยังไหม้อะเนาะ อันนี้อยู่กลางเขาเด้อพี่น้องเนี่ย
นี่เบิ่ง อยู่กลางเขาเลยครับ
ขี่ไปอีกมันจะเป็นทางลงเขา
ชมทิวทัศน์ 1 กิโลเมตร หม่องเข้ามาว่าจากหม่องสะพานมันบ่
หม่องสะพานนั่นแหละ หม่องชมทิวทัศน์ แต่ว่าก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
อันนี้คือเฮาจอดพักให้มันเย็นขึ้นบ่หรือจั่งใด
แม่น เป็นไงพ่อน่ะ
พี่น้องลองดมเบิ่งเด้อ
ดมบ่ได้ โอ้ย แต่ว่าข้างนี้มันกินจนเห็นชัดเลยแหม บ่ เฮาสิได้เปลี่ยนจานอันนั้นพร้อม
โอ้ย เวอร์เวอร์
เพราะว่าจังได๋ แต่ว่ามันกินเข้าไปเบิ่งทีละ เปิด
ถึงกับเปลี่ยนเลยเหรอ
ได้เปลี่ยนบ่ ได้เปลี่ยนจานในบ่
บ่ได้เปลี่ยนแต่ผ้าเบรก
แต่ว่ามันก็กินบ่หลายหรอกเนาะนี่ มันกินจานบ่หลาย ก็สิเป็นเหล็กละวะเนาะ ผ้าเบรกมันเบิดแล้วก็สิเป็นเหล็กต้องหูกัน เหล็กกับเหล็กหูกันเลยขิว ฮ้อนแฮงพี่น้อง บ้านเตาอบ ครับ พอดี
เพิ่งไปเข้าศูนย์มาได้นี่
เพิ่งไปเข้าศูนย์มา
ไปเข้าศูนย์
หมู่บ้านนี่ครับ
300
ไปพวก เอาไป เอา นั่น โอ้ ตาแนว ปลาดุกอุย
ได้แค่ 1300 อันนี้มาเปลี่ยนผ้าเบรกนี่แพงบ่
บ่น่า น่าจะขายละ 600 บ่อย
เออ คัน
ประมาณ
พันสองพันก็สิพอมีเงินอยู่ดอก เพราะว่ามันสำคัญเด้ เบรกมันต้องเปลี่ยน
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือเงินบ่ได้ออกปานนี้ มันทักมาบอกอีกแล้ว
เอ้า 2 อาทิตย์แล้วสิออกยามใด
บ่ฮู้
โอ้เนาะ ก็บ่มีเงินใช้แล้ว
ก็เอาเงินที่แม่เพิ่นโอนให้มื้อนี้ค่าน้ำมันแล้วซ่อมก่อน
เออแต่ก็เอาเงินแม่ๆเพิ่นแม่นครับโอ้ย
แม่นเพราะว่า
ขอบคุณแม่ๆนะครับผมอยู่ในไลฟ์สดเพิ่นโอน
เมื่อวานนี่
เงินมาช่วยค่าน้ำมัน
ต้องขอบคุณแม่ปุ๊กเมื่อวานนี้ 3,000 แม่กุหลาบ 1,000
ครับ แม่กุหลาบ1,000 ครับผม
เป็น 4,000
3,000แล้วก็มื้อนี้อีก
มื้อนี้อีก 2,400 เป็น
เออ
6,400
มื้อนี้มีแม่นาแล้วก็แม่หยังคือกันจากต่างประเทศมีแม่ปุ๊กนะครับแล้วก็อีกแม่อีกคนหนึ่ง
เป็น
เพิ่นช่วยค่าน้ำมัน
6,400 บาท ตัวเขาเติมน้ำมันไปแล้วเท่านึงเต็มถัง ประมาณ1,500 1,600นี่แหละ
ก็สินี่ล่ะหาเฮ็ดอันนี้ล่ะ
ประมาณนี้
มื้ออื่นได้เฮ็ดก็สิเฮ็ดเลย
เดี๋ยวคลิปนี้ได้8 นาทีเขากลับไปเลย โอ้ตัวงามคักเนาะ
มันเป็นจุด
สวยๆมองนี่สวย
พักยื่นจุดชมวิวพอดีเลย
ฮะ
บ่แม่นจุดชมวิวอีก1
ผมบ่แม่น
กิโลหม้อง
โอ้นะ
โอ้ยก็อ่านพวกเนี้ยเปียกเว้ย
สะพาน
เอา เอาอยู่นี่มันจะชมได้
มันงามเนาะ
ลองปีนมึงปะ ปีนตัวปีนขึ้น
เขาเห็นซ้ำนี่เนี่ยเขาคิดว่ามันจะบ่สูงเด้
บ่เคยคิดว่ามันบ่สูงเลยคิดว่ามันสูงแห้งตอนนี้
สูงแรง
อีหลี
ตึกจักชั้นตัวว่า1 2 3 4 5 6 7
จุดชมมันอยู่อีกประมาณ1 กิโล
ทุกคนมาบอกกันนี่หันหน้ามา
เหนือไทย
ครับไป แบบเต้นๆนะ
มันอยู่ที่3 นาที
เขาสิบ่มาขับรถเท่านี้ติ ผจญภัยอีกแล้วเด้
เป็นหยังเขาเจ้าคือมาถิ่มจังซี่ล่ะบัด
ครับ
เขาเผาบ่
ยังเวลาไทย พยายามไทยเป็นไงบอกให้แมว ไปคิด บอกผมแบบคลิปนี้ก็ได้จัดให้เลยเสือเห็น หน้าสดนะครับแกงกระท่า สภาพอากาศนี้ก็อยากให้มันนี่เลยคือร้อนอากาศมันร้อนไปมัน
คันบ่มีหมู่นี่ก็น่ากลัวคือกันนะครับแต่พอดีมีหมู่
ตอนเช้า เป็นคนที่นอนดึก
เดี๋ยวมาฝากไว้
นอนดึก
ระวัง
ได้
ต่ออีก29โลฮอดงาน29กิโลเราก็ถึงงานแล้ว
แล้วเราก็ต้องเหยียบเบรกไปตลอดแม่นบ่
ลงเขาได้บัดเนี่ย
โอ้เนาะ
ลงเขาอย่างเดียวเลย
ได้ครับเอง
ระวังระวังเด้อ
ระวังเอา
ระวัง
ไปเข้า
ว่าจังได
เฮาก็ถ่ายตอนลงเขาหั่นเด้ มันจะเพิ่มการเบิ่งไปอีก
รถมันเซาเมื่อยแล้วบ่
10 นาทีกว่าแล้ว ไป
บ่ได้มีหยังหลายเด้อครับพี่น้อง ขับรถ ขับรถซื่อๆ จอดพักให้รถได้เซาเมื่อย เพราะว่ามันร้อนมันเหนียวนะครับ มันมี
โทรศัพท์เครื่องนึงครับ
อันนี้ก็เป็นยาเสด็จคุณพีนะครับ ยาแก้
เป็นราคาบาทละ บ่เป็นหยัง นั่งคุยในรถก็ได้ กล้องนี่ กล้องอีหยังก็เป็นจังซี่ บ่ชัด เนี่ย ของมันก็เป็นจังซี่ เหมือนภาพมัวภาพ
คือแนวเขาขับรถลงเขาเนาะ ขึ้นเขามันก็ต้องใส่เบรกเนาะ
แม่น อยู่ทางภูเขาไง รถมันได้แต่เบรกอยู่แล้ว
ระวัง ระวัง
เพราะมันดังอีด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 ตอนช่วงเขาลงเขาหั่นล่ะ
ก็ตั้งแต่ตัวทักมาแล้ว ตั้งแต่ตัวทักมาแรกๆ ก่อนที่ขึ้นเขาอีก
ลมคือออก ลมสิ
อ้ายเบาๆ เด้ออ้าย
โอ้ แสงแดดพุ่นน่ะ มึงเด้อ เหลี่ยมหน้าเหลี่ยมอย่างนั้น แสงแดดที่แยงตา
เหมือนกับมาม่า
ที่แยงใจ เบาๆ นะจ๊ะ นั่นนี่บ่
ไปสิได้อัพบ่วันนี้ เน็ตก็บ่มี
ว่าเป็นหนังถ่ายไป บ่ได้อัพ ว่าเป็นหนังถ่ายไป ลงสากจะได้ เพราะว่าจะกดลงไปก็ดู แต่ว่าอาจจะช้านะครับ คลิปนี้ห่างหายกันไปประมาณ 1 วัน ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย เพราะอย่างงานมันบ่ค่อยมีคลื่น มีสัญญาณ ผมก็เลยบ่อยากถ่าย มาถ่ายแล้วก็มาลงตอนหลัง ก็เป็นคลิปที่ไป
ครับพี่น้อง
ขอเสียงให้ผมกลับกล่องมาเลย ขอเสียงผมกลับกล่อง
นี่ข้างหน้าคือเป็นหม่องที่เขาจะกำลังต่อ
ต่อหยัง
นี่เห็นปะ เขาเจ้าจะต่อเสาให้มัน เสาไฟให้มันอันนี้นะ
ตากะเหลียก
ให้มันบาลานซ์กัน เป็นเจดีย์ เป็นวัดนะ มันบาลานซ์กับเสาไฟ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม